สวัสดีครับ วันนี้ PremiumDrinks ได้รับความไว้วางใจให้เข้ามาดำเนินการที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี แม้จะเป็นพื้นที่ที่สวยงาม แต่คุณภาพน้ำก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าให้ความสำคัญสูงสุด เราจะนำเสนอโซลูชันการติดตั้งระบบกรองน้ำคุณภาพ เพื่อยกระดับมาตรฐานน้ำใช้ให้แก่ลูกค้า ติดตามการทำงานของเราได้ในคลิปนี้ครับ จากการสำรวจหน้างาน เราพบปัญหาหลักที่ลูกค้ากังวลคือ น้ำมีกลิ่น และมีคราบเหลืองเกาะติดสุขภัณฑ์อย่างชัดเจน เดิมลูกค้ามีถังไฟเบอร์ขนาดเล็ก2ใบ แต่ยังแก้ปัญหาได้ไม่ตรงจุด เพราะภายในบรรจุเพียงสารกรองคาร์บอนเท่านั้น ขาดสารกรองสำคัญอย่างแมงกานีสและเรซิน ยิ่งไปกว่านั้น ระบบท่อเดิมยังมีการต่อที่ผิดวิธี ดังนั้นทีมงาน PremiumDrinks จึงต้องทำการตัดต่อและวางระบบท่อประปาใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้นทาง เพื่อให้การกรองน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าได้อย่างแท้จริงครับ ขั้นตอนการปรับปรุงและอัปเกรดระบบใหม่ งานนี้เราจัดระบบกรองน้ำแบบครบวงจร เพื่อให้ได้น้ำที่สะอาดที่สุด เริ่มจากน้ำจากถังเก็บน้ำส่งตรงไปยังปั๊มน้ำเพื่ออัดแรงดันเข้าสู่ระบบกรอง PremiumDrinks ซึ่งประกอบด้วยถังไฟเบอร์ขนาด 50 ลิตรจำนวน 3 ถัง ถังแรกบรรจุสารกรองแมงกานีส จัดการกับคราบเหลืองและสนิม ถังที่ 2 คือคาร์บอนกำจัดกลิ่นและสี และถังที่ 3 คือเรซิน พร้อมระบบเกลือล้างสารกรองอัตโนมัติ เพื่อขจัดหินปูน นอกจากนี้ยังติดตั้งเกจวัดแรงดัน 150 psi เพื่อให้เราและลูกค้าสามารถควบคุมการทำงานได้ทุกขั้นตอน ก่อนจะส่งน้ำใสสะอาดเข้าสู่ภายในบ้าน เพื่อใช้งานได้อย่างมั่นใจครับ สุดท้ายนี้ PremiumDrinks ขอขอบพระคุณลูกค้าที่ไว้วางใจในบริการของเราครับ เราให้บริการติดตั้งครบวงจร และให้คำปรึกษาฟรี หากสนใจบริการของเราติดต่อเราได้เลยครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดทริคดีๆ เกี่ยวกับระบบน้ำครับ